สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ UNT บอกต่อ วันนี้เราอยู่กันที่
อึ้งเงินไต่อีซูซุเซลสาขาประจวบนะคะค่ะ ดิฉันโอจันจิราสุขแจ่มค่ะ
ดิฉันวันค่ะวรพีนาคยง
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปเที่ยวในเมืองประจวบของเรานะคะ ที่ที่เราไปก็คือ
ค่ะ อ่าวมะนาวค่ะ เป็นสถานที่ไฮไลท์ของอำเภอเมืองประจวบของเรานี่เองค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะไปกับใครไม่ได้นอกจากคู่ใจของเรานะคะ
เป็นรถ ISUZU MU-X คันนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ
โอ้โห เห็นไหมคะ เพื่อนคู่ใจของเราคันนี้ นอกจากจะดีไซน์โฉบเฉี่ยวสปอร์ตแล้ว ยังใช้งานง่ายอัจฉริยะจริงๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้กุญแจเราก็สามารถเปิดประตูได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปด้านในตัวรถกันเลยค่ะ
ISUZU MU-X สง่างามปราดเปรียว โฉบเฉี่ยวเหนือระดับ ดุลยภาพแห่งรูปลักษณ์ที่เปี่ยมด้วยภาคภูมิทุกเส้นสายดีไซน์เฉพาะตัว ภายในโอ่อ่าน่าสัมผัส พร้อมอรรถประโยชน์ที่มอบอิสระในการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว ด้วยแนวคิดการออกแบบ Premium and Exclusive หรูหราสไตล์ยุโรป ทุกที่นั่งตอบรับอิสระ โดยมีพื้นที่นั่ง พื้นที่ศีรษะ และพื้นที่วางเท้าที่เหนือกว่า เบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีไอวอรี่ ภูมิฐานนุ่มสบาย คอนโซลหน้าดีไซน์ต่อเนื่อง โอบล้อมอย่างมั่นใจ สอดรับกับลายไม้แบบ Nature Touch สัมผัสสมจริง สุนทรียภาพเหนือระดับด้วย Isuzu Media Solution เครื่องเล่น DVD หน้าจอ LCD แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว เหนือกว่าด้วยจอภาพบนเพดานแบบ Built-in เต็มอารมณ์กับระบบเสียง Surround Sound 8 ลำโพง หรูหราและปลอดภัยด้วยไฟ Super Daylight ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน เอกสิทธิ์เหนือระดับมาตรฐานยุโรป มอบความปลอดภัยเหนือชั้น สว่างแม้กลางแดดจ้าด้วยหลอด LED ที่ให้ค่าความสว่างสูงใช้งานได้นาน เอกสิทธิ์แห่งขุมพลังการขับขี่ ด้วยเครื่องยนต์ ISUZU DDI Super Common Rail มาตรฐานยูโร 4 เทคโนโลยีสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตอบสนองดีเยี่ยม ประหยัดน้ำมันสูงสุด พร้อม VGS Turbo พัฒนาล่าสุดแบบ Zero Gap ตอบสนองดีขึ้นทั้งในรอบต่ำและรอบสูง เกียร์ออโตเมติก 5 สปีดแบบ Lineartronic เพิ่มความสมดุลของการควบคุม พร้อมความนุ่มนวลในการโดยสาร ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น เหนือระดับด้วยคอยล์สปริงทั้ง 4 ล้อพร้อมโช้คอัพแก๊ส ช่วงล่างด้านหลังพัฒนาล่าสุดแบบ Five Link Dimension พร้อม Stabilizer Bar เพิ่มเสถียรภาพการทรงตัว และการยึดเกาะให้เป็นเลิศ นุ่มสบายทุกเส้นทาง ISUZU MU-X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
Everything eye to eye. Somehow we always say, look, baby, my
Let's go to the sea.
eye. Up to the sea, to the sea.
Let's go see the sunshine.
Let's go see the sunshine.
We have joy and fun. Everybody come on a holiday.
We going, we going, we going for a holiday.
Let's go to the sea.
Up to the sea, to the sea.
Let's go see the sunshine.
Let's go see the sunshine.
We have joy and fun. Everybody come on a holiday.
And on a holiday. Kill me with rhythm, the Rastaman. Kill me with rhythm. What? What?
Let's go to the sea. Let's go see the sunshine. We have joy and fun. Everybody come on a holiday. Let's go to the sea.
Out to the sea, to the sea.
Let's go see the sunshine.
Let's go see the sunshine.
We have joy and fun. Everybody come on a holiday. Let's go to the sea. Let's go see the sunshine.
Let's go see the sunshine.
We have joy and fun. Everybody come on a holiday.
We going, on a holiday.
Let's go to the sea.
Out to the sea, to the sea.
Let's go see the sunshine.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับอ่าวมะนาวที่วันและโอแล้วก็เพื่อนคันเก่งคันนี้ของเราได้พาไปเที่ยวชมมาในวันนี้ สวยงามใช่มากๆเลยใช่ไหมคะน้องโอ
ใช่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะหากถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ผ่านมาแถวอำเภอเมืองประจวบอย่าลืมแวะเข้าไปเที่ยวชมกันนะคะ เพราะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะในการเที่ยวในช่วงฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วค่ะ เรามีทั้งที่ปรึกษาทีมงานฝ่ายขายนะคะ แล้วก็ทีมงานศูนย์บริการที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็
พร้อมให้บริการนะคะกับลูกค้าทุกๆท่านอยู่ที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถ ISUZU ของเรานะคะ เชิญแวะมาที่ ISUZU อึ้งง่วนไตสาขาประจวบของเราได้เลยนะคะ
เราพร้อมให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ 8:30 ถึง 17 นาฬิกาค่ะ สำหรับวันนี้วันและโอต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อีซูซุอึ้งง่วนไตความวางใจที่ต้องบอกต่อขอบคุณค่ะ
อีซูซุอึ้งง่วนไต่ความมั่นใจที่ต้องบอกต่อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย